สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็มาอยู่กับเกม Cookie Run OvenBreak นะครับ ก็วันนี้เราไม่ได้มาวิ่งเล่นอะไรแต่อย่างใดนะ วันนี้นะครับผมจะมาเปิด กล่องหีบ เพชรประกายแสงนะครับ ปกติถ้าซื้อด้วยเพชรนี่ราคาอยู่ประมาณ1,000กว่าเพชรปะอันนี้ผมจำไม่ได้นะครับ พอดีเนื่องจาก หลายวันที่ผ่านมา GM ได้มีการแจกอันนี้นะ แจกกุญแจนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้กันหรือเปล่านะ ไอ้กุญแจเนี่ย ขอบอกว่าอันนี้ GM แจกมาให้1ดอก ก็คือสามารถเปิดฟรีได้1ครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเปิดลุ้นไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนะครับว่าผมจะได้สมบัติใหม่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเวล 13 แล้วนะครับ แล้วก็ปลดล็อกสมบัติใหม่ด้วยนะ3ชิ้นนะครับ เนี่ยสมบัติ3ชิ้นนี้จะปลดล็อกเมื่อถึงเลเวล 13 นะครับ ก็จะมีสเก็ต lollipop เหรียญมงกุฎไอเหรียญรูปมงกุฎเงิน แล้วก็หุ่นยนต์แม่เหล็กจิ๋ว ก็เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่า ผมจะได้สมบัติชิ้นใหม่เลยหรือเปล่า หรือจะดวงซวยได้สมบัติ ชิ้นเก่า อันนี้ก็ต้องมาลุ้นดู ผมก็ต้องภาวนาว่าขอให้ผมได้สมบัติชิ้นใหม่เลยนะครับ เพราะว่าผมอยากได้มากนะครับ อ่ะพร้อมกันแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยนะครับ ไปลุ้นพร้อมๆกัน เอาละนะ เพราะว่าผมมีกุญแจแค่ดอกเดียวไงนะครับ เพราะว่า GM แจกมาให้ดอกเดียวโห ถ้าแจกสัก 2-3 ดอกนี่โหแบบเด็ดเลยอะเอาดีนะครับ พร้อมนะ 1 2 3เอามันต้องมาลุ้นตรงนี้อีกอ่ะ มาดูครับ นี่ครับ มันก็จะบอกตามนี้เลยเนาะนะครับ ก็จะสุ่มทั้งระดับ rare epic แล้วก็สุ่มสมบัติมา1ชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าผมจะได้สมบัติอะไรนะครับ อ่ะพร้อมนะ1 2 3โอ้ มาลุ้นครับ โอ้ เหรียญได้ 61,000 เหรียญนะครับ อ่ะ ต่อไปครับ อันนี้เป็นคุกกี้ระดับ common นะครับ common อันนี้น่าจะสุ่ม common ประมาณกี่ตัวนะ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ ก็ยังเป็น common เหมือนเดิมนะครับ เอาละครับ อันนี้เป็นระดับ rare นะครับ ระดับ rare โอ้ epic ได้ดอกบัวตูมนะครับ โอ้ ได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ครับ เป็นแผ่นแพนเค้ก เอาละครับ มาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วครับ ชิ้นสุดท้ายนี่จะเป็นสมบัตินะครับ มาลุ้นกันครับว่าผมจะได้สมบัติชิ้นใหม่เลยหรือเปล่า หรือว่าจะซวยได้สมบัติชิ้นเก่านะครับ มานะ 1 2 3โอ้โห ได้ชิ้นเก่าครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ โอ้โหค่าเปิดตั้ง 2,300 เพชรครับแพงมาก เดี๋ยวขอเวลาสักครู่แป๊บนึงนะ อ่ะ เดี๋ยวผมต้องไปอัพสมบัตินี้ก่อน ค่าอัพเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหค่าอัพ 80,000 อ่ะอัพไปเลยเลยครับ เฮ้ยตามจริง ผมก็ไม่ต้องอัพก็ได้นี่หว่าหรือว่าอัพไปเลยอัพไปเลยก็ดีครับ โอ้โหแต่ค่าอัพสมบัตินี่แพงมากนะครับแพงมาก อ่ะมาดูเรื่องของสัตว์เลี้ยงบ้างครับ นี่ตัวดอกบัวตูมผมอัพได้แล้วนะดอกบัวตูมเนี่ยอ่ะอัพไปเลย ที่ผมต้องอัพเนี่ยเพราะว่าผมจะเอา EXP ค่าประสบการณ์ไงนะครับ นี่แล้วก็ได้แผ่นแพนเค้กมานะครับเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะของผมอ่ะอัพไปเลย ประเด็นคือผมมีแผ่นแพนเค้กแล้วแต่ผมยังไม่มี คุกกี้เลยอะ ซึ่งไอสัตว์เลี้ยงแผ่นแพนเค้กเนี่ยจะเป็นสัตว์เลี้ยงของคุกกี้แพนเค้กซึ่งแพนเค้กผมยังสุ่มไม่ได้เลยขอบอกว่าอย่างที่เพื่อนๆทราบคือคุกกี้ระดับ epic เนี่ย คือโอกาสที่จะได้คุกกี้ตัวใหม่ๆอ่ะคือมันมีโอกาสยากถูกไหมครับอย่างสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ย ไปลุ้นหีบฟรีอย่างเงี้ยซึ่งผมเคยเปิดหีบฟรีครับผมเคยเปิดได้สมบัติอะครับ ซึ่งขอบอกว่า โอกาสเปิดได้สมบัติเนี่ยยากครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคงสงสัยว่าไอหีบฟรีเนี่ยสามารถมีโอกาสสุ่มเจอสมบัติไหมขอบอกว่ามีนะครับ มีผมรับประกันได้ว่ามีโอกาสมีแต่โอกาสยากครับ ก็บอกไว้เท่านี้นะครับอ่ะก็ไม่มีอะไรเท่านี้แหละแค่อยากจะทำคลิปมาลุ้นไปกับเพื่อนๆนะครับว่าผมจะได้สมบัติใหม่ไหมผลสรุปไม่ได้ครับได้สมบัติชิ้นเก่าโอ้โหเสียดาย คือสมบัติมันมีตั้ง3ชิ้นนะแต่แม่งมันสุ่มชิ้นเก่ามาให้อ่ะ ก็เลยได้อัพเลเวลเป็นเลเวล2นะครับ เนี่ยสมบัติมีตั้ง3ชิ้นเอาชิ้นอะไรมาก็ได้ครับขอให้เป็นชิ้นใหม่แม่งไม่สุ่มให้ผมอีกแสดงว่ามันต้องใช้ดวงอะครับมันต้องใช้ดวง ส่วนสมบัติอีก3ชิ้นที่เหลือก็จะปลดล็อกตอนเลเวล17นะครับเพราะสมบัติในเกมเนี่ยจะมีแค่9ชิ้นนะครับอ่ะก็ไว้เท่านี้กันเนาะสำหรับ Cookie Run OvenBreak นะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ